สวัสดีครับ ผมอ้ำรณชัยพลาผลครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเศรษฐกิจที่สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทยครับ แล้วกี่รุ่น โอ้โห ขออนุญาตเปลี่ยนคำถามครับ ได้ไหมฮะ ขอไม่ตอบคำถามนี้ได้ไหมฮะ สกิปเลย ไปมาแล้วหลายรุ่นครับ แต่ในฐานะนักเรียนก็คือรุ่นที่สอง แล้วก็รุ่นที่แปด สิบปีที่แล้ว ครับผม แล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูพี่เลี้ยงในรุ่นที่ สิบสี่ ถึงรุ่นที่ ยี่สิบ ครับ ตอนนั้นผมกำลังศึกษาอยู่ช่วงม.ปลายครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิดำเนินชาญวนิชย์ คือพี่มิน พี่นิดใหญ่ พี่นิดเล็ก เข้ามาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทุนโครงการการศึกษาสัมพันธ์ในจีน พอได้ฟังข้อมูลต่างๆแล้วก็รู้สึกสนใจจึงได้สมัครเข้าร่วมโครงการ ทำให้รู้จักกับมูลนิธิตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ สำหรับการเรียนการสอนของโครงการนะครับ หลักๆก็คือจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ ระดับต้นสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานจนถึงมีพื้นฐานในภาษาจีนระดับเบื้องต้นนะครับ ระดับกลางแล้วก็ระดับสูง นอกจากนี้ก็จะมีวิชาแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การวาดภาพ การเขียนอักษรพู่กันจีน การตัดกระดาษ ถักเชือก ร้องเพลง วาดพัด ทำว่าวอะไรพวกนี้ครับ เข้ามาส่งเสริม แล้วก็ช่วงหลังๆมานี้มีการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็ปรับกิจกรรม หลายท่านอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าโครงการการศึกษาสัมพันธ์ไทยจีนที่ทางมูลนิธิดำเนินชาญวนิชย์จัดทำขึ้น คือพานักเรียนไปศึกษาที่โรงเรียนอาชีวศึกษาผู่หนิง ซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีชื่อเสียงทางด้านวิชาสายอาชีพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิศวะยานยนต์ คหกรรม ออกแบบดีไซน์ ดังนั้นนะครับ ก็คือทางหลักสูตรของเราก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรหรือเพิ่มเติมขึ้นมา เช่น วิชาทำอาหาร วิชาตัดเย็บ แต่ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ในช่วงที่ไปเรียนก็คือจะชอบวิชาวาดภาพกับเขียนอักษรพู่กันจีนครับ โอ้ย ก่อนไปรู้สึกกดดันอยู่เด้อ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนภาษาจีนมาใช่ไหมครับ แต่ก็รู้แค่ว่าพยัญชนะคืออะไร สระคืออะไร ออกเสียงได้นิดหน่อย แต่ไม่สามารถสื่อสารเป็นประโยคได้ เออ รู้สึกกดดัน แต่หลังจากกลับมาก็คือสามารถสื่อสารกับเหล่าซือที่โรงเรียนได้ อันนั้นรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเราสามารถโต้ตอบกับเขาได้ในคำศัพท์ชีวิตประจำวันเนาะว่าเรากินอะไร กินอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย ก็คือมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวแล้ว แล้วก็สามารถสื่อสารกับเขาได้ หลังจากนั้นก็ศึกษาด้วยตนเองต่อยอดเนาะ แล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาจีนที่มสว โอ้ยเต็มๆเลยครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังคงทำงานอยู่กับวงการภาษาจีนเนาะ ตอนนั้นที่กลับมาจากใหม่ๆ สิ่งแรกที่นำมาต่อยอดก็คือพัฒนาทักษะทางด้านภาษาจีนตัวเองเพื่อไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในระหว่างที่เรียนมหาวิทยาลัยเองก็เป็นติวเตอร์สอนภาษาจีน แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบวาดภาพพู่กันจีนนะครับ ก็คือเอาทักษะต่างๆที่ได้เรียนจากปูหนิงเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็ลงแข่งขันอะไรเงี้ยมีประกวดก็ลงแข่งขัน จนปัจจุบันนี้ก็วาดภาพพู่กันจีนขายด้วยนะครับ ขอฝากร้านด้วยได้ไหม <laughs> ใครสนใจติดต่อได้นะ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้ย น่ารัก <laughs> ครับ ทุกวันนี้ก็มี ไลน์ มี Facebook เนาะ ก็สื่อสารทักทายกันบ้างครับ แต่ไม่ค่อยได้เจอ เพราะว่าต่างคนต่างก็ทำงานแล้วก็มีครอบครัวกันแล้ว โอ้ <laughs> ทำไมรู้สึกยิ่งยิ่งยิ่งสัมภาษณ์ยิ่งแก่เนาะ ขอขอเปลี่ยนคำถามได้ไหม เอาหัวใจดวงโตไป <laughs> เมื่อกี้อย่างนี้ อันนี้เอาหัวใจดวงโตไปเลย นะครับ จำได้ว่าตอนนั้นจะมีพี่ปิ๋ว พี่มิน พี่นิดใหญ่ พี่นิดเล็ก พี่มาม่า พี่กระต่าย พี่เคส นะครับ ดูแลน้องๆดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าในรุ่นนั้นจะมีนักเรียนแบบสองร้อยกว่าคน แต่พี่เขาก็ดูแลนักเรียนได้ดีมากจริงๆ ทั้งให้คำแนะนำคำปรึกษา แล้วก็สอนต่างๆนะ เราสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทของพี่เขาอะเราได้เห็นสิ่งที่พี่เขาทำในช่วงนั้น แล้วอ้ำรู้สึกประทับใจ ดังนั้นก็คือเวลาที่เรากลับมาทำหน้าที่ของเราตรงเนี้ย เราอยากให้น้องๆคนรุ่นใหม่อะได้รับความรู้สึกอย่างนั้นบ้างเนาะ ก็คือสิ่งที่ดีๆ แล้วก็อยากให้เห็นว่าเราเป็นแรงผลักดัน ดังนั้นคือกล้าพูดได้เลยว่าคือพี่เขาเออ ทุ่มทุ่มเทจริงๆนะครับ โอ้ยรู้สึกเขินจังไม่เคยพูดกับพี่เขาอย่างนี้เลย <laughs> รักเด้อ ดูแลดีมากครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากโครงการการศึกษาสัมพันธ์ในจีนของมูลนิธิดำเนินชาญวนิชไว้ด้วยนะครับ น้องๆคนไหนที่มีความสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกับเจ้าของภาษานะครับ สามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลต่างๆได้ทาง ทางนี้แล้วกันนะ ทางไหนที่ว่า ทางนี้ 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 <laughs> สักทางเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย